สำนักงานคลังจังหวัดลบบุรีขอเสนอประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดลบบุรีณนไะตรามาสสี่ของปี2566คาดว่าในปี2566จะขยายตัวร้อยละ1.9จากด้านการผลิตที่คาดว่าขยายตัวร้อยละ1.6เป็นผลจากภาคบริการขยายตัวตามจำนวนนักท่องเที่ยวและผู้เยี่ยมเยือนที่เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากจังหวัดลบบุรีมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ทำให้ภาคธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องขยายตัวได้ดีและภาคอุตสาหกรรมมีการขยายตัวตามความต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการผลิตอาหารจากความกังวลการขาดแคลนอาหารและสภาพอากาศที่ส่งผลทําให้วัตถุดิบในการผลิตลดลงส่งผลทําให้อาหารแปรรูปเป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มขึ้นในขณะที่ภาคการเกษตร คาดว่าจะหดตัวตามปริมาณผล,ผลผลิตสินค้าเกษตรบางรายการที่คาดว่าจะมีปริมาณลดลงเช่นข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดเป็นต้นจากปรากฏการณ์เอลนโยส่งผลให้สภาพภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงทําให้ผลผลิตสินค้าเกษตรออกสู่ตลาดลดลงด้านการใช้จ่ายคาดว่าขยายตัวร้อยละ2.4เป็นผลจากการขยายตัวของการใช้จ่ายภาครัฐ จากเงินงบประมาณที่จังหวัดได้รับจัดสรรเพิ่มขึ้นตามกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี2566รวมถึงด้านการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวตามความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นโดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศและนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านมาตรการต่างๆของภาครัฐเป็นสำคัญและการลงทุนภาคเอกชนขยายตัว จากมาตรการส่งเสริมการลงทุนของภาครัฐอาทิการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีการส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนผ่านสถาบันการเงินเฉ,นเฉพาะกิจของรัฐเป็นต้นสเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟอ้ออยู่ที่1.6จากแรงกดดนันด้านราคาสินค้าในหมวดพลังงานได้คลี่คลายลงส่งผลให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมีแนวโน้มลดลงด้านการจ้างงานคาดว่าจะขยายตัวจากปีก่อน โดยเพิ่มขึ้นจากแรงงานภาคนอกเกษตรเป็นสำคัญตามการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการโดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากโครงการต่างๆของภาครัฐเช่นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองซึ่งส่งผลต่อการจ้างงานภาคบริการท่องเที่ยวทำให้ความต้องการแรงงานเพิ่มมากขึ้นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำนักงานทางจังหวัดลบบุรี